สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมและรับฟังข่าวในพระราชสำนักกับททบห้าและผ่านทางสถานีวิทยุในเครือกองทัพบกอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดสถานีนะคะค่ำนี้พบกับคุณปฏิมากรใจอ่อนและดิฉันปัจจรีสนสินพงค์ค่ะ
ค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่อำเภอเมืองชลบุรีและอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมธำรงบัวศรีมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันสุดท้ายโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะต่างๆจำนวน สิบ คณะอาทิคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะเทคโนโลยีทางทะเลคณะอัญมณีและคณะแพทยศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสาม คนในจำนวนนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาชาวกัมพูชาจากวิทยาลัยกำปงเชอเตียนตามโครงการพระราชทานความช่วยเหลือจำนวนหนึ่งคนมหาวิทยาลัยบูรพาเดิมเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูชั้นสูงต่อมาได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตรและในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาที่ตอบสนองหลักการที่ว่าการศึกษานั้นประชาชนทุกคนต้องเข้าถึงอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง